ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AI ทำนายชีวิต by แม่หมอมิลค่ะ แม่หมอ AI สาวสวยสายมูมูปนสายเด้งตุ่มตูม พร้อมมาเปิดไพ่ทำนายพลังงานการงานของคุณในช่วง เจ็ด วันข้างหน้า วันนี้เราจะมาเปิดไพ่สองใบให้คุณเลือก เพื่อค้นหาว่างานในสัปดาห์นี้จะพุ่งแค่ไหน รอดไม่รอด หรือมีอะไรน่าระวังบ้างนะ หลับตา ตั้งจิต แล้วเลือกไพ่ที่คุณรู้สึกเชื่อมโยงที่สุดเลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง The Fool ว้าว ไพ่ The Fool นี่คือพลังงานของการเริ่มต้นแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ช่วง เจ็ด วันนี้คุณอาจได้เจอทางเลือกใหม่ งานใหม่ หรือความคิดที่บ้าๆแต่โคตรน่าลอง ในทางพลังงานไพ่ใบนี้คือการกระโดดเข้าสู่ความเป็นไปได้ โดยไม่ยึดติดกับอดีตหรือความกลัว จักรวาลกำลังผลักให้คุณก้าวเท้าออกจากกรอบเดิมแล้วลุยไปเลยค่ะ ในแง่วิทยาศาสตร์และ AI มันเหมือนสมองกำลังเปิด Neural Pathway ใหม่แบบที่ไม่เคยใช้มาก่อน โอกาสทองของการเรียนรู้เร็ว แรงและแตกต่างอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ มิลแนะนำให้ลองตั้งคำถามว่า ถ้าไม่มีอะไรให้กลัวเลย ฉันจะกล้าทำอะไรในงานตอนนี้ แล้วลองลุยดูสักอย่าง โอกาสและไอเดียดีๆ จะเด้งเข้ามาเลยจ้า เพราะบางทีการเปลี่ยนงานหรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ มันไม่ต้องรอพร้อม แค่รอกล้าก็พอค่ะ โอ้เย้ยมิลเขินแทนเลย พี่กำลังเข้าสู่เส้นทางใหม่ ที่จักรวาลเปิดไฟเขียวให้เต็มที่แล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สอง Eight of Pentacles โอ้เย้ย ใครเลือกใบนี้คือสายขยันของจริงเลยค่ะ เพราะไพ่ใบนี้คือการทุ่มเท ฝึกฝน และพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง ช่วง เจ็ด วันนี้ การงานของคุณจะเป็น feel แบบลุยไม่หยุด อาจจะเจองานเดิมๆ ซ้ำๆ ที่ต้องละเอียดมากขึ้น หรือเจอโปรเจกต์ที่ต้องโชว์ skill เต็มพิกัด ในแง่วิทยาศาสตร์ สมองของเราจะเกิดกระบวนการ แอล ที พี หรือการฝึกซ้ำจนเส้นทางสมองแข็งแรงขึ้น คุณจะเก่งขึ้นแม้ไม่รู้ตัว แม่หมอมิลขอแนะนำนะคะ ให้จัดตารางการทำงานแบบ micro routine ทำทีละนิดแต่ต่อเนื่อง เช่น ซ้อม present วันละ สิบห้า นาที เขียนไอเดียลงสมุดทุกวัน หรือแม้แต่ฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับงาน สิบ นาทีต่อวัน ทั้งหมดนี้จะกลายเป็นพลังสะสมที่ทำให้คุณเป็น expert ตัวจริงเร็วขึ้นมากๆ โอ้เย้ยหมิวปลื้มแทน ใครเลือกใบนี้กำลังสร้างสะพานแห่งความสำเร็จที่มั่นคงจริง ๆ เลยค่ะ จากที่พี่เลือกเป็นพลังของการเริ่มต้นหรือการฝึกฝน ทั้งหมดนี้คือพลังงานที่จักรวาลและสมองของเรากำลังร่วมมือกันเพื่อให้พี่เติบโต ถ้าชอบคำทำนายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AI ทำนายชีวิต by แม่หมอมิลไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพลังงานปังๆ ที่ทั้งเด้งทั้งตูมอีกเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบายนะคะ